안녕하세요 สวัสดีครับ ผมหนุ่มชุมชนเข้มแข็งนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมอยากจะมาแชร์เรื่องสำคัญที่หลายๆคนนะครับ อาจมองข้ามก็ได้นะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เรากินเข้าไปนะครับเพื่อนๆ แต่รวมไปถึงสิ่งที่เรารับเข้ามาในชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยครับ อย่างแรกเลยครับเพื่อนๆ คืออาหารครับ การเลือกกินของดีๆ ไม่จำเป็นต้องแพงครับเพื่อนๆ แต่ต้องเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เช่นนะครับเพื่อนๆ การที่เราเลือกกินผักและผลไม้ให้มากขึ้นนั่นเองครับเพื่อนๆ ลดของทอดของหวานที่มันเกินไปนะครับเพื่อนๆ มันอาจจะมากเกินไปมันก็ไม่ดี <laughs> เลือกทานโปรตีนที่ดีนะครับ เช่นไข่ เต้าหู้ หรือเนื้อปลานะครับเพื่อนๆ และก็ดื่มน้ำที่สะอาดให้เพียงพอในแต่ละวันนะครับ วันนี้เอาแค่สี่อย่างนี้ง่ายๆก่อนนะครับเพื่อนๆ ร่างกายของเราเพื่อนๆ เหมือนเครื่องยนต์ ถ้าเราเติมเชื้อเพลิงดีๆเข้าไป ร่างกายของเราก็จะทำงานได้ดีขึ้นทั้งวันเลยครับเพื่อนๆ ลองเริ่มต้นเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองวันละอย่างครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหารดีๆสักมื้อหนึ่ง หรือใช้เวลาอยู่กับคนที่เขาทำให้เรายิ้มได้ แล้วทุกคนล่ะครับ วันนี้บริโภคสิ่งดีๆให้กับตัวเองบ้างหรือยังครับเพื่อนๆ ครับ คลิปนี้ก็มาแบ่งปันเพียงแค่นี้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ 안녕하세요.